Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีเอฟซีทั่วโลกค่ะ มาอัปเดตผักบุ้งส้มค่ะพี่น้องคะ สังเกตเบิ่งค่ะ ตอนนั้นมาเก็บนี่เขาตัดทิ้งเบิด ตอนนี้ขึ้นหนาตึบแล้วค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง มันสุดยอดเลยค่ะ นี่มีแต่ต้นใหญ่ๆ อวบๆ ค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งใกล้ๆ ค่ะ อุ้ย พุ้นแหมพี่น้อง เป็นจั่งใดคะ งามบ่ อวบๆ ต้นก้าน อุ้ย สวัสดีเอฟซีทั่วโลก สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตอันผักบุ้งส้มเนาะค่ะ แล้วก็สิไปเบิ่งอันผักไฟอวีบนำเนาะค่ะ ว่ามันแก่เบิดไปเนาะ อันบ่ได้ออกมาหลายมื้อแล้วค่ะ อันมื้อนี้มีโอกาสเนาะ ก็มีแดดน้อยๆ เนาะค่ะ พี่น้องคะ ออกมาแต่เช้าแหน่จักหน่อยเนาะ อัน ขอบคุณเอฟซีทั่วโลกเด้อค่ะ พี่น้องคะ สังเกตดูดีๆ ว่าวันนี้เอสแอลสิพามาหักอีหยังนี่ อุ้ย มันต้นอวบขนาดเลยค่ะพี่น้องคะ เบิ่ง อวบอวบ ใหญ่ใหญ่ เบิ่ง มันสุดยอดความงาม ความงามค่ะพี่น้องคะ โอ้ยเนาะ บัดทีนี้เนาะ ปอกจั่งซี้พี่น้องคะ โอ้ย ปอกอันเฮ็ดเป็นอันนั่นไว้เนาะ ตีฟรีซไว้ ไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเนาะค่ะ นี่ค่ะ เข็ดแข้วเลยค่ะ พี่น้องต้องจิ้มเจียวแจ่วค่ะ จิ้มเจียวแจ่วเนาะ ว้าย <laughs> มันสุดยอด แต่ว่าผู้เฒ่าเข็ดแข้วค่ะพี่น้องคะ ไม่เอาค่ะ <laughs> ไป สิพาไปหัก หักกลับบ้านสิได้หลายปานใด แต่ว่าเอาไปพอเอาไปไหวเนาะค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณเอฟซีทั่วโลกเด้อค่ะ ไปกันเลยค่ะ ข้างหลังเฮานี่ล่ะ ไปเบิ่งนำกัน เอาถุงมาค่ะ ถุงมาก็ถุงมือนำเนาะ ต้องใส่ถุงมือค่ะ มาลุ้นกันเลย แดดกำลังออก อันมื้อนี้เขาว่าครึ้มๆ เนาะค่ะ อันสิบ่ค่อยมีแดด เอสแอลก็เลยใส่เสื้อหนามาจักหน่อย อันย้านหนาวแม่ ออกมายามใดมันรู้สึกว่ามันเย็นๆ เนาะค่ะพี่น้องคะ อันผักอันนี้ก็ อุ้ย อย่าแม่นหลายนี่ มันมีสองสีเด้อค่ะ สีน้ำตาลกับสีขาวเนี่ย อันเห็นทางเยอรมัน อันเพิ่นเก็บอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเอสแอลก็เคยเก็บไปกินอยู่ เออ เนาะ บางเทื่อคันพ้อไฟอวีบอาจสิเก็บอันแบบนี้ไปนำเนาะ สองอย่าง เอาไปลองเอาไปผัดรวมกันเบิ่ง มันสิเป็นรสชาติจั่งใดเนาะ ของมันกินได้อยู่เนาะ ไปกันเลยค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ยังงามแหม โน่นแหม เอ๊ะ เดี๋ยวคืออยากได้แท้ ขอจักหน่อยแหน่เด้อ อุ้ย มันสิออกยอด ออกอันนั่นแล้วตัวนี้พี่น้อง นี่ไหม ป๊าด มันแก่แล้ว อันผักชีล้อมค่ะ เอาไปนำ แซ่บค่ะ เอาไปลวกเนาะ ไปลวกใส่ผักใส่หยังก็แซ่บเบิดอะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่ โอ้ สะท้อนแสงบ่นี่ งามๆเลยค่ะพี่น้อง มันอวบไหม เบิ่งเนาะ มันกำลังสิแตกดอกนี่ไหม โอ้ มันสุดยอดเลยค่ะ SL ขอวางถุงก่อนเนาะ เก็บก่อน เอากล้องบ่ไปนำมือคน ได้ละ น้องค่ะ นี่ เอา นี่ อ่อนๆค่ะ นี่ นี่ โยนใส่ถุงไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย นี่ไหม เอาซับนี่เนาะ โอ้ ก็สิแก่เบิดแล้ว ก็จะบ่ได้กินได้นี่พี่น้องค่ะ คันบ่เก็บตอนนี้ก็อดเลยเนาะ ออกดอกเบิดแล้ว นี่ค่ะ เห็นบ่ ยาวยาว นี่ ยาวยาว เบิ่งพี่น้องค่ะ ผักบุ้งส้ม มีแต่อวบๆค่ะ ว่าจังใดเฮาสิเอาต้นอ่อนหรือต้นแก่ นี่ ว้าย เบิ่ง เบิ่งลำเขาพี่น้องค่ะ เนี่ย ว้า พุ้นน่ะ อุ้ย อักโปโป เนี่ย ผักบุ้งส้ม เอา วางไว้ก่อนเนาะ พี่น้องคะ อุ้ย เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง ใครละจะอดใจไหวพี่น้องคะ เจ้าเบิ่งก้านนี่ดูนี่ เบิ่ง เบิ่ง น้อง เบิ่งนะ เบิ่งก้านนี่พี่น้อง โอ้โห หักอย่างมัน โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องคะ เห็นนำบ่ โอ้ย นี่แหม นี่ โอ้ย มันแก่แล้วเลยนี่ นี่ มันบ่หักโปน มันสิบ่เอาเนาะ โอ้ย สวยเลือกได้ค่ะ เอาพี่ พี่น้องคะ เออ จังสิไคแน่นี่ นี่ โอ้ย โพดโผบักโมบักแตง เอาวางไว้ก่อน ขออนุญาตนะคะ สอดส่องสายตาไปดูข้างในนี่ นี่ พุ้นน่ะ หลายหลายพี่น้องค่ะ เป็นดงเป็นปืดอยู่พุ้นแหมพี่น้องค่ะ เอาจังใดเบิดนี่ มาเด้อ ผักบุ้งส้ม เอาไปบ่ไหวเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาวางไว้ก่อน เก็บอันนี้ก่อนพี่น้องค่ะ ระวังหมามุ่ยนี่เด้อ นี่ โอ้ นี่ ของแซ่บเราต้องเอาไว้ก่อน เพราะมันจะแก่หมด ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง อุ้ย อ้าว โยนบ่ถูก หู เอ้ย ถุงเนาะ บ่ได้หิ้วกะต่ามา มันไกลเติบเนาะ ย่างมากะ เฮ้ย ก็เลยบ่เอากะต่ามาเกะกะค่ะ ใส่ถุง ถ้าใส่ถุงแล้วเฮาก็ใส่เป้ได้เนาะ ย่างต่อได้แหมพี่น้องคะ มาแต่เช้าแต่เช้าวันเสาร์ เอา โยนไปก่อน โอ้ย โอ้ หักมันลงค่ะ มันเกะกะ เบิ่ง พี่น้องคะ เป็นลำ เป็นลำ เป็นลำอยู่ เห็นบ่คะ โอ้ย หนาตึบเลย โอ้ย โอ้ย ใครจะเอาไปไหวนี่พี่น้องคะ โอ้ย เอา ปิดกล้องเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่น้องคะ โอ้ย อ่อนซ้อน พาพี่น้องชมความงามของผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งส้มฝรั่งพี่น้องคะ มันหลายโพด มันหลายโพดพี่น้องคะ เห็นบ่ มันแตกออกมาใหม่นี่ ขนาดเพิ่นตัด อันตอนนั้นเนาะ ตอนเอสแอลมาเก็บแม่เพิ่นตัดทิ้งเนาะ นี่ เอสแอลสิพาย่างก่อนเนาะ หักให้เบิ่งว่าหั่น โอ้ย พี่น้องคะ เดี๋ยวสวยเรียกได้ค่ะพี่น้องคะ โอ้ย สวยเรียกได้พี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ เอา สะท้อนแสงบ่ โอ้ โอ้ มันสุดยอดอลังการ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งของคุณพี่น้องคะ เดี๋ยวเบิ่งมันลามปามออกมาพี้พี่น้องคะ เห็นบ่ ลามออกมาพี้เนาะ นี่ มันขยายไปเรื่อยเด้อเนี่ย อันนี้กินได้เด้อพี่น้องนี่ นี่ ว้าว แต่ว่ามันคืออยู่ข้างทางแถบหม่องนี้ ไกลโพดเนาะ โอ้ย นี่ นี่ เขาให้เด็ดเอาอ่อนๆ เด้อพี่น้องเนี่ย ผักนี่เนาะ นี่ สลัด เนี่ย นี่ นี่เอาแบบนี้ เอานี่ผักอันนั้น ผักยายมีเก็บ ผมอำลำมาติ เว้ย บ่ทันได้กินเป็นทางการเด้อค่ะ เอาไปซิมแล้ว <laughs> อันนี้ นี่ นี่ ผักไผ่ ผักไผ่ยายเม เยอรมัน พี่น้องคะ เบิ่ง ไป เดี๋ยวสิพาขึ้นเนินๆ นี่เนาะ อุ้ย เอาหักจังใดนี่ พี่น้องคะ เห็นบ่ค่ะ ตอนนั้นมามันเป็นตอน้อยๆอยู่เนาะ เออ เห็นไหม อ๋อ สะท้อนแสงพี่น้องคะ พุ้นอันข้างล่างก็กำลังสิเกิดพี่น้องคะ พาพี่น้องมาชมเชย เห็นบ่ค่ะ พุ้นน่ะ กำลังแตกมาพุ้นน่ะ เป็นปืดเป็นปืดเลยนะพี่น้องคะ โอ้ย อวบๆ อ่อนๆ สวยเรียกได้ค่ะมื้อนี้ หลายโพดค่ะ เอากระสอบมาใส่โลดเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวก็สิเก็บทางโน้นนี่ล่ะเนาะ ขึ้นมาทางโน้นล่ะค่ะพี่น้องคะ นี่ ทางโน้นเฮาหักมันก็พอมีหม่องย่างเนาะ โอ้ย เอาหม่องนี้บ่นี่พี่น้องคะ โอ้ย มันทรมานจิตใจแท้ <laughs> ทรมานจิตใจ SL ก็สิหักปัว โอ้ย เบิ่งพี่น้องคะ เห็นไหม โอ้ย เอาผักบุ้งส้มไปแกงส้ม เอ้ย ใส่แกงเห็ดก็ได้พี่น้องคะ เนาะ เอาวางนี่ละ โอ้ นี่ค่ะ เอาถุงมันหน่อยเดียวเองเด้ เอาไปหลายบ่ได้เด้อพี่น้องคะ เฮ็ดจั่งใดนี่ เออ รู้สึกสมาเสียดายค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดนี่ โอ้ย หักโป๊ะๆ พี่น้องคะ <laughs> โอ้ย เบิ่งลำนี่แหม เบิ่งพี่น้องคะ ขอสักช็อตหน่อยเด้อ เบิ่งพี่น้อง เอายาวเอาสั้น เอาส่ำนี้เนาะ เมื่อย ว้า สุดยอด เอากองไว้ก่อน เบิ่งลำนี้บัดทีนี้พี่น้องคะ โอ้ย เอาส่ำใดพี่น้อง เอาส่ำนี้บ่ โอ้ย อันนี้บ่หัก บ่หัก เอาพี่บ่ โอ้ย นี่ พี่น้องคะ จะสะท้อนแสงนะพุ้นน่ะ เป็นปืดไปเป็นดงเลยค่ะพี่น้องคะ เห็นบ่ นะ โอ้ เบิดคำสิเอาแล้วพี่น้อง หลายหลาย เอา โอ้ นี่คือบ่หัก โอ้ย บ่หัก บ่หักบ่เอาเด้พี่น้องคะ เนาะ โอ้ย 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 เอา อันนี้คือบ่หัก โอ้ย มันอวบแหม เอา กองไว้ก่อน ช่วยเลือกได้ เลือกหาลำอวบๆ เนาะค่ะ ย่างโลด <laughs> เบิ่ง จับซื่อๆ ก็หัก จับซื่อๆ ก็หัก เอา นี่ไง SL สิเหยียบ เหยียบ นี่ สิมาเอาหน่อนี่ค่ะ นี่ ชอบหน่ออ่อนๆ จั่งซี้พี่น้องค่ะ โอ้ย น้ำลายไหลไปพร้อมเลยพี่น้อง หักผักบุ้งส้ม เอาโยนไปหั่นก่อน เดี๋ยวค่อยเรียก พี่น้องคะ นี่ไหม โอ้ โอ้ย เบิ่งการนี่ เอาบ่ เอาบ่พี่น้อง เอาเนาะ โอ้ย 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 สะออนพี่น้องคะ สะออน เบิ่งอันนี้หักโพบ่นี่ อ่อนๆใหญ่ๆนี่ โอ้ย ไปลอก แพ็คใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ เห็นไหม โอ้โห โอ้โห เอาหักอยู่แถวนี้ละ <laughs> มันมือ มันมือพี่น้องคะ เบิ่ง เบิ่งเรียงกันทางล่างอยู่พี่น้องคะ โอ้ย โพดโพ บักโบบักแตง เหยียบไว้มันเป็นทางพี่น้องคะ นี่ เหยียบมันเป็นทางเนาะ ว้า บัดเลี้ยวเข้ามาคือเห็นงามๆอยู่ เข้ามาแล้วคือ สุดยอด อุ้ย หักเป็นหัก หักเป็นหักพี่น้องคะ เต็มมือแล้ว โอ้ย เอาไงนี่ พี่น้องคะ ล้นมือ ส้มปากพี่น้องคะ <laughs> ส้มปาก <laughs> ส้มปาก <laughs> ส้มปาก มาเด้อ ผักบุ้งส้มค่ะพี่น้องคะ ม่วนบ่ อุ้ย อ้อมข้างอ้อมแอวเลยล่ะ ผักบุ้งส้ม หน่อไม้ส้ม <laughs> หน่อไม้ส้ม แล้วแต่ผู้ใดที่เอิ้นเนาะค่ะพี่น้องคะ ว่านำบ่ หลายขนาดค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่น้องคะ ว้าย หักไปบ่ไหวค่ะ หักออก เอามือสาวไป พี่น้องเอ้ย เอา หักออกซื่อๆล่ะพี่น้องคะ มันหก <laughs> เดี๋ยว อยู่บนดงบนดอย เอ้ย ดงผักบุ้งส้มพี่น้องคะ ข้างล่างนี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่กำลังแตกมานะ อ่อนๆ แต่ว่ามันต้นเก่ามันหกเนาะ เดี๋ยวบ่ลงไป เดี๋ยวสิลงไปทางพุ้นเบิ่ง ขอเวลาแป๊บหนึ่งเก็บใส่ถุงกันเด้อพี่น้อง โอ้ ฮ้อนเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ ใส่เสื้อมาหลายก็ฮ้อน <laughs> ใส่เสื้อมาหลายก็ฮ้อนเด้อพี่น้อง ใส่เสื้อมาหลายก็ฮ้อน สูตรเดิมค่ะ ใส่ถุง อันผักชีล้อมเก็บได้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิไปเก็บผักชีล้อมอีกเนาะ ไปนำกันนี่แหละพี่น้องค่ะ ถุงบ่ได้เอามาหลายเนาะ เดี๋ยวสิหาถุงน้อย อันเก็บผักชีล้อมต่างหากกันบ้างนี่เนาะ ส่วนมากเอแอลบ่ใส่ยอดมันเด้ มันเอาก้านมันเนาะ ไปปอกแล้วก็เฮ็ดเป็นแพ็คใส่แช่แข็งไว้เนาะค่ะ ไว้ใส่ต้มใส่หยังได้เนาะ แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ เนาะ เอาแน่บ่เอาแน่ ผสมผสานกันไปค่ะ เอ้า ลืมปาดอันหม่องอันนี้มันออก ช่วยเรียกได้ โอ้ย พี่น้องค่ะ มีดใหม่บ่ค่อยถนัดปานใดค่ะ มันเล่มใหญ่ มันหนัก หนักจักหน่อยเนาะ บ่คุ้นเคยกับมือ บางอันบ่ทันเอายอดออกเด้อ เพราะว่ายอดมัน คันเฮามีเมนู อันเฮ็ดยำเฮ็ดหยังเนาะ ไว้ใส่ได้อยู่ โอ้ ไอ้โพด เคี่ยวออกหลายๆ เพราะเป็นหยัง ย้านหิ้วหนักพี่น้อง เอา เดี๋ยวก็เบิ่งต่อค่ะพี่น้องค่ะ เอสแอลบ่ไปหลายดอก <laughs> เมี้ยนเสร็จแล้วค่ะ ใส่ถุง ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า นี่ไหม เอสแอลเห็นอ่อนๆ นี่ไหม เอ้ย อดใจบ่ไหวด่ะ อ่อนๆ นี่ เอา อันนี้บ่หัก อันใดบ่หักเฮาก็บ่เอาเนาะ พู้นแหมพี่น้องคะ เห็นบ่ โอ้ น่ะ เต็มเลย มันอ่อนซ้อน หลายโพด ไป โอ้ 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 ขออนุญาต เห็นทางนี้ค่ะ เอาอีกจักหน่อยเนี่ย อีกไหม เห็นบ่ค่ะ เนี่ย อ่อนๆ เอา เอา โอ้ย อ่อนๆ แต่สิบ่อยากหัก โอ้ย ถอดถุงมือบัดนี้ ดุด หาเล็มมาผักชีล้อมค่ะ มันแก่เบิดแล้วเนาะ ไปหาหม่องใหม่ก็ได้ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง ไป เบิ่ง มาอ่อนซ้อนแท้ มาเอาเด้อพี่น้องค่ะ มันสิแก่เบิดหนีจากเนาะ พุ้นน่ะ ลำสังหลางเลยพี่น้องค่ะ เห็นบ่ นี่ อ่อนๆ สิ เนี่ย ก็บ่ส้มหลาย คนมักส้มหน่อยเนาะ เบิ่งพี่น้องเนี่ย นี่ ปานหน่อไม้ เนี่ยจังซี่ ส้มปาก เอา ว่าสิบ่เอาหลายก็เลย เห็นก็ดี มือหักเอาคือเก่าพี่น้องค่ะ เบิ่ง พุ้นน่ะ หนาตึบเลยพี่น้องค่ะ สังหลาง อวบๆ มันมีแต่ต้นอวบๆ ด้วยพี่น้องค่ะ เนาะ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย โอ้ย สังหลางเลย เนาะค่ะ ไปหาผักตัวอื่น พี่น้องเอ๋ย หลายโพดหลายโพพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ เป็นดงเป็นดงอยู่ โอ้ย อ่อนซ้อน เปียมันสิลามออกมาพี้ละ ข้างทางเนาะ โอ้ย ยอดนี่ไหม โอ้ มันเริ่มมีบุ้งมีหยังกินแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าคันอากาศเริ่มร้อนนี่ มาลงแมลงมาหลายเนาะ นี่ค่ะ กำลังแตงออกมาทางพี้ละเฮ้ย เนาะ ไปค่ะ วันนี้เราจะเจอผักอะไรบ้าง ไปลุ้นกับ SL ค่ะ มื้อนี้ SL สิพาไปเอาหยังแน่ อยู่ในดงผักบุ้งส้ม พี่น้องคะ มันหลายโพดหลายโพ อุ้ย เนาะค่ะ โอ้ แม่นหยังเดียว โอ้ ผักกาดหนาม ผักกาดหนามหลายหลายเด้ แต่ว่ามันเก็บยาก เดี๋ยวบ่เก็บเด้อค่ะ เพราะว่าเฮายังมีผักตัวแซ่บตัวนัวกว่านั้นเนาะ เฮาก็เก็บของที่มันแซ่บมันนัวกินง่ายกว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่านำบ่ แล้วก็ อิหยังอะ <laughs> อยู่ในดงในป่า ไปพี่น้องคะ เอาเว้าเล่นว่าหัวไหล เก็บผัก เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญ SL ย่างบุกเข้ามานี่ อันชุดนั้นอันบ่เก็บเนาะค่ะ นี่ สนใจไหมคะ วันนี้เราจะได้หญ้าหวานไปเยอะไหมนี่ ว้าย หญ้าหวานก่อนนี่มันสุดยอดความงามเลยพี่น้องคะเนี่ย เห็นบ่คะ ชุดนั้นเหลือไว้หลายกออยู่นะ มันอยู่ไสแน่ล่ะ ฮือ จำบ่ได้เนาะ นี่ค่ะ หักเลยเนาะพี่น้อง ว่านำบ่ โอ้โลเนาะนี่ อุ้ย อย่างงามเลยนี่ นี่ แซ่บค่ะ จิ้มจิ้มจิ้ม ยางมันติดๆ ค่ะ <laughs> นี่ นั่นน่ะแม่นบ่ อยู่ไสอีก สอดส่องสายตาซอยนะพี่น้องค่ะ หญ้าหวาน กรอบมันค่ะ กินสดก็ได้เด้อค่ะ อันหญ้าหวานนี่พี่น้องค่ะ ทางในป่าพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ฆ่าหญ้าเด้ แต่ว่าเพิ่นใช้ไฟลนเอาเนาะค่ะ มันก็สิเฮ็ดเป็นทางอลอดอลอดให้เฮาย่างสะดวกสบายเนาะค่ะ นี่ เพิ่นสิเอาไฟลนเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นตัดแล้วเพิ่นเอาไฟลน บ่ให้มันลามปามให้มันหนาเนาะค่ะ เอ้า ยังบ่ทันพ้ออีกเลยหญ้าหวาน ไปกันต่อ แม่นหยังน้อ เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่หั่น ปิดกล้องป๊อบก็ย่างมา เห็นพอดีเลยพี่น้อง แต่ว่าได้บ่ฮึ ขออนุญาต อู้ หม่องนี้มีอยู่สองกอเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ว้าย หญ้าหวาน หญ้ามันหกค่ะพี่น้อง ใบมันก็คือหญ้าเนาะ แล้วก็เขาเอิ้นสิเอิ้นหญ้าหวานบ่เนาะ โอ้ย มีดเดี๋ยวอยู่ไสเนาะนี่เนาะ หักเอา โอ้ย อยากได้มีดได้บัดทีนี้ โอ้ย ได้หัวมันพร้อมพี่น้องคะ ว้าย เดี๋ยวบ่เคยได้หัวมันจักเทื่อ <laughs> มีแต่หักเอา นี่ โอ้ย เป็นยาสมุนไพรค่ะพี่น้องคะ ว้าย โอ้ เนาะ สุดยอดค่ะ ได้หัวนำ แต่ว่ามันสิเลอะถุงเลยนี่เนาะ ยางมันนี่ซักบ่ออกค่ะพี่น้อง นี่ล่ะได้บ่ โอ้ย นี่บ่ได้ อ่อนโพดน้อยเนาะ บ่เอาค่ะ ว้า รากหญ้าหวาน โอ้ย โสมค่ะ โสมหญ้าหวานของเรา โอ้ แซ่บค่ะพี่น้องคะ สมุนไพรเห็นบ่ ยางเขาเนี่ยเป็นสมุนไพรพี่น้องคะ เนาะ ไปต่อ ไปต่อพี่น้องคะ